บังเอิญนะครับก่อนจะกลับวัดป่าก็แวะเข้ามานี่ห้องน้ำของวัดวรจันทร์นะครับ โอ้ทำสวยงามนะ นี่เป็นต้นไม้จริงต้นไม้จริงครับ นี่เป็นห้องน้ำแล้วก็ มีนี่นี่ครับบรรยากาศนะ นี่ครับต้นไม้ข้างนอก และนี่ครับนี่นี่มีโถสุขภัณฑ์ฮะสุขภัณฑ์ มีโถแล้วก็มีนี่กระดาษทิชชู่นี่มีครับเนี่ย คล้ายๆเป็นห้องน้ำแบบ แบบโรงแรมหรือปั๊มน้ำมันแบบใหญ่ๆสวยๆเลยนะ นี่นะเดี๋ยวดูพื้นนะโอ้ยังดีเลยฮะนี่ครับ นี่นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ดิ สวยงามเลยครับนี่แล้วนี่นี่นี่ออกมาอันนี้ครับ เดี๋ยวมีไอ้กรเล็กนี่ใส่ไว้ให้ นะครับนี่กรเล็กใส่ไว้ นี่ครับนี่มหาทัศน์ออกมาจากห้องน้ำนี่เห็นไหมเดินมาเลย
ครับสวยสวยสวยจริงครับ
นี่นี่ใช้ได้เลยเนี่ยนี่ดูดูแล้วก็มีแบ่งนะแบ่งโซนโซน ของผู้หญิงกับผู้ชายฮะ
ที่ร้านนี้
นี่ข้างล่างเนี่ย นู่น นู่นน่ะ
ไปห้องน้ำหญิง
นั่นนั่นนั่น
ไปห้องน้ำหญิง
นี่นี่อยู่นี่ครับนี่
เออไปห้องน้ำหญิง
อ๋อนี่เนี่ย อันนี้น่าจะมีอยู่
ไม่มี
มีอ่ะไม่มีที่ล้างมืออันนี้เป็นห้องน้ำของผู้หญิงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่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 อันไหนข้างในมีเนี่ยข้างในมี แต่ว่าเป็นของรถเข็นเด็กแต่ว่าล้างมือได้เห็นไหม เอาพระเข้าไปล้างมือได้เออนี่เห็นไหมห้องน้ำเดี๋ยวเขาจะมีเขียนว่าบาธรูมด้วยนะครับบาธรูม นะ นี่ครับนู่น โอ้ยใหญ่ๆเลยครับ ห้องน้ำ มีทั้ง ผู้หญิงผู้ชายแล้วก็คนพิการและเด็ก แบ่งแยกโซนกันนะครับนี่แบ่งแยกกัน ก็ให้ดูครับความสวยงามข้างหน้าก็ปรับภูมิทัศน์มีรูปควายด้วย ควายปั้น นี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับญาติโยมสาธุชนเอาแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมก็ ขับพัดป้า